แบบเดินชม รอบๆ อากาศก็ไม่ร้อนมากค่ะ มีแดดนะ แต่ว่าก็ไม่ร้อนมาก เพราะว่ามันมีลมเย็น พัดเข้ามาตลอด เดี๋ยวต่อจากตรงนี้นะคะ ปุ๊กก็จะเที่ยวต่อ แต่ก็ ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนดี เดี๋ยวค่อยๆคิดไปเรื่อยๆ นั่งรถไปเรื่อยๆ น่าจะเที่ยวประมาณ สอง สองสามที่แหละวันนี้ นี่ที่ไหนนะ
บ้านพญาวิเชยน
เรียกไม่เคยถูก บ้านพญาวิเชยน
พญาวิเชย นบ้านของฟอนแทน
อะไรนะ
คอฟฟี่ก็ไม่ยอมมาลง
ไหนกระเป๋ามี
ไปหาลิงไหม
ไม่
ไป จุ๊บๆหน่อยไหม
ตายเลยล่ะ โอ้ยนี่เชื่อป่ะถ้าถ่ายกับลิงได้นะ พี่ยาต้องบอกว่า บอกก๋วยเตี๋ยวแน่
จัดให้เอาบ้าล่ะ
เมียวะ
นี่เราก็พยายามนั่นดิ
โอ้ยมันกัดนี่ถึงก็ตายเลยนะ
ก็อย่าให้มันกัดดิ
อ้าวจะไปห้ามมันได้เลยมันคุยกับลิงรู้เหรอ
อย่าไปทำให้มันเจ็บลิงอ่ะถ้าทำให้เจ็บมันก็นั่นแหละ
ไม่เราไม่รู้ถ้าลิงตัวเมียมันกัดแน่